สิป๋าเขาเอาเลยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แม่ดาวินมาทำอะไรครับ
มาเล่นเกมเศรษฐี
เกมเศรษฐีอะไรครับ
ซาฟารี
วันนี้ดาวินกับแม่ดาวจะมาเล่นเกมเศรษฐีซาฟารีนะใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ เรามี อะไรบ้างเนี่ยผมมีเงินเดี๋ยวมีเงินเต็มเลยเหรอ
เงินเอาไว้ทำอะไรครับดาวิน
เงินไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ซื้อของ
เอาไว้ซื้อบ้านใช่ไหมเอาไว้อัปเดตอัปเกรด
ใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นกิจกรรมก่อนนอนนะเราจะนอนแล้วใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ ใช่
แต่ดาวินอยากเล่นก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยไหมแม่ดาว
ครับ
นี่เรามีเงินเต็มเลยนะมีทุกแบงค์เลยแบงค์10แบงค์100แบงค์50แบงค์500และแบงค์5,000ใช่ไหม
ใช่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
หนูเอง
มาแล้วก็เราจะมีโฉนดนี่โฉนดใครลงตรงไหนซื้อโฉนดได้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยวงล้อ
หนาว
เสี่ยงโชคใช่ไหมแล้วนี่มีซูมในนี้จะบอกว่าให้เราทำอะไรนะ เรามาเล่นกันเลยเป็นเกมเศรษฐียุคใหม่นะอันเนี้ย
ของของ ยืมมือ
อ่ะ
เดินยนต์ก่อนเลย
ให้ดาวินก่อนดาวินเป็นเด็ก
ตอนนี้เหรอ
ครับ เท่าไหร่10ไม่
นี่ตัวดาวินสีแดงนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ตกที่ไหนจระเข้ซื้อเปล่า
อุ้ยยังซื้อไม่ได้
ซื้อเปล่า
ตามแม่ดาวครับ
ไปตามแม่
สวย
ตามแม่นะ7
ฮะ 1
1 2 3 4 5 6 7อะไรอะอูฐซื้อ 1,800
5 6 อ่าฮะ อ่าฮะ
ซื้ออูฐก่อนนะคะ คนรวยก็อย่างนี้แหละตกที่ไหนก็ต้องซื้อเลย
เดี๋ยวตังหมดนะ ตังหมดหนูได้เป็นเศรษฐีแน่
แม่ดาวซื้ออูฐ
ซื้ออูฐครับขอโฉนดด้วยนะครับซื้ออูฐใครมาตกก็จะได้ตังค์นะครับ ตาป๋า
ตาฝาครับ ตาปาด ตาปาด
5
ตาปาด ตรงนี้ ใช่ไหม1 2
1 2 3 4 5ตัวอะไรนะ
ซื้อไหมครับเจ้าสรรพสัตว์
เจอ
ช้างแอฟริกาโอเคซื้อ
2,000
อายนะ
แป๊บนึง
เท่าไหร่นะ2,000
2,000ครับ
ป๋าเหรอ
ใช่ มาครับ
ไป
2,000
ป๋าเป็นธนาคารเหรอ
นี่ครับโฉนด
ก็ธนาคาร
ตาคุณ
นี่โฉนด นี่ทุกคนจะมีได้โฉนดนะใครซื้อแล้ว
แม่เป็นธนาคารเอง
ช้างแอฟริกา
7
1 2 3 4 5 6 7
ซื้อไหมครับหมูป่า ชินโนสุเกะ ซื้อไหมครับหมูป่าหมูป่าบุกทะลวงหมูป่าบุกทะล
เยอะ อยากได้เจในเสือ
วง มาครับ1,800จ่ายมาครับ
1,800เหรอ แบงค์พัน แบงค์ค่ะ
นี่นะครับโฉนดคุณหมูป่า ตาแม่
นี่ไง สีเหลือง
<laughs> หน้าเหมือนเหรอ12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หมุนวงล้อ
แม่
โอ้ยโดนคนดูอยู่ไหนอะ ตายเลยหยุดเล่นหนึ่งค่ะ
โดนคนดู นี่
หนูรู้แล้วไหน
<laughs> ทอยไปเลยครับคนละ2 ตา
ฮันจิโร่ นี่ไงฮันจิโร่
ป่าป่าทอยไปเลยครับ2 ตา
โดนคูณดูดหยุดเล่นหนึ่งตา
ตา
ตาป่าก่อนครับ
ให้ตาป่าก่อนลูกตาป่าทอย2 ครั้ง
เฮ้ยเรา
7
นี่มันฉลาดจริงๆสีสัครับ
สีเขียวครับ
1 2 3 4 5 6 7
เหรอ
ซื้อไหมครับ
ได้ไหมคะ
ยัง
ยัง
ตาหนู
ไปอยาก
อีกตาหนึ่ง
ไอ้ตาป่าอีกตาหนึ่งแม่ลืม7
ตังเหรอ
7 1 2 3 4 5 6 7 หมุนวงล้อ
หมุนวงล้อครับ
ไปตรงนี้เหรอ
โอ้
แล้วไปหมีครับ
หมี
ไปหมีนะครับหมี
หมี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 หมุนได้หมี
หรือเปล่า 2,600
ยังครับยัง
ตาหนูครับ
ตาดาวิน
2 ตา8
1 2 3 4 5 6 7 8 5
ซื้อไหมครับสิงโต
ชี้ค่ะ
ตังครับ2,000
ข้าวแบงค์ค่ะเหลือแบงค์เดียวค่ะเอาสองใบ
เหลือ 2 แบงค์สิลูก
โตนะครับของดาวิน
19ไม่ใช่16
19
แล้วก็ตามไม่ได้
8 1 2 3 4 5 6 7 8อะไรอ่ะโอ้ยหยุดเล่นอีกหนึ่งครั้งแล้วอ่ะสองสัตว์ <laughs> อะไรเนี่ย
หนูเล่นปากตานะ
สองสัตว์ตาป่าสองตา ตายแล้ว ไม่ถึงเส้นชัยสักที
ดีเลย
3
1 2 3
ซูมซูมครับซูมซูมได้อะไรครับซูมซูม
ช่วยสัตว์ติดกับดักได้ 800
โอ้ยมากระดวง มากระดวงนี่นะ
แล้วก็อีกตาหนึ่ง
รวยเละรวยเละ
นี่ยาป๊าป๊าด้วยอ่ะ
10
ไม่รวย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้ผ่านทางอีก 2,000 ใครผ่านจุดเริ่มต้นจะได้ 2,000ได้ซุมๆอีกแล้ว
ป๊าป๊า
แล้วก็ได้ซูมๆอีกแล้ว
เย้
พบสัตว์พันธุ์ใหม่ได้เงินรางวัลอีก
อีกแล้ว
โอ
1,000
นะ
้ยมากระดวงอ่ะ
นี่
ขึ้นสมองเลย
สุดยอด
นี่ได้อย่างเยอะ
ตาหนูวินครับ
อยากได้บ้างอ่ะ
2 ครั้ง7ครับ
1 2 3 4 ตีลังกาเลยล่ะ
ของใครครับช้าง
ปาดเลย
ของป่านี่
ปุ๊บปูเลย
ค่าผ่านเริ่มต้นได้ 2,000โอ้ยดาวินตกบ้านป่า
นี่ไง ดาวิน ป่าเพิ่งซื้อไปชาแอฟริกาใช่ไหม
หนึ่งตัว
นี่ดาวินตกบ้านป่าเดือนต้องจ่ายป่ามา200 บาท นี่มาลงบ้านผม
แบงค์ร้อยสองใบครับ
นี่ ผมมีโฉนดช้างอยู่
ที่มี 100น่ะ
แต่ดาวินจ่ายป่า200ครับ
หนูยัง ไปกี่ตาเนี่ย
ขอบคุณครับ
หก อ้าวเอ้ยยังมีอีกตาหนึ่งลืมอ่ะขอโทษครับ sorry 9
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ซื้อเปล่า
ซื้อเปล่า
ไม่ซื้อ
ยีราฟอ่ะ
ยีราฟ
ยีราฟคนตกเยอะนะ
ซื้อ
มา2,000
แบงค์พันหมดแล้ว
ก็แบ่ง5,000ไง
โหดาวินมี3โฉนดแล้วอะ
แบงค์พันจะหมดแล้วแหละ
ป่ามี1 โฉนด
จริงๆมันคือหมดแล้วนะ
แม่มี 1โฉนด
เอาบ้านไปยัง
ยังครับ
ยัง
ดาวินซื้อบ้านยีราฟ
เอาโฉนดไปแล้วใช่ไหมตามแม่
ยังเหรอ
เอาไปแล้วนี่ไง เหลือ 10
10 เหรอ
8 1 2 3 4 5 6 7 8สามารถซื้อหรือหยุดช่องไหนก็ได
6 ป่ะ เหรอ จะไปช่องไหน
้ ไปช่องนี้เลย
รู้แล้ว
ได้เงิน2,000
พูดอยากได้มั่งอ่ะ
อ่ะ
จี๊ดอีกแล้ว ไม่ได้เย็นให้เหรอ
เอ้ยว่าไงเถอะ10
1 2 3 4 5 6 7
อ้าวไปช่องไหนได้ไปช่องไหนครับ
ไปช่องไหนครับ
ช่องเดียวกันนะสิรู้อยู่ได้เงิน2,000
ดีดีอะตื้อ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 ดีตื้อดีตู เฮ้ย
ไปครับ
แล้วก็มาล้มเลยล่ะ
ไปครับ2,000จ่ายตังค่าผ่านทาง ได้7งงว่าสีอะไร1 2 3 4 5 6 7อ้าวตกบ้านตัวเอง ไว้บ้านตัวเองอันแรกเป็นวัยรุ่นคู่รักได้น้อยแม่อัปเดตนะขยายครอบครัว ค่าขยายครอบครัว1,450จะได้พ่อแม่ลูกใครมาตกก็ได้360
ค่ะท่าน
1,450
50อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ทอน600
อัปเกรดบ้านครับไม่ได้อัปเกรดบ้าน โอ้เป็นสองหลั่งอันนี้ไม่ใช่เหรอครับ
นี ไปสองหลังครับ อ้าวผิดละ <laughs> ดึกแล้วไงง่วง
นี่บ้านอูฐ
มาเอาไป
อ่ะ ตาป๋า
อันนี้
ตาป๋าก่อน
ใครแค่นั้นเลยล่ะ
ป่าได้เท่าไหร่
สี่
สี 1 2 3 4
มันก็จอกเทศ
นกจากเทศ
หรือเปล่า
ซื้อว่า 1,200
ยังครับ ธนวิน
เรายังไม่ได้ลูกเพราะว่า มันอยู่ไกลเกินเราต้องมาใกล้ๆก่อน
เฮ้ยดาวินโยนครับ
เท่าไหร่9
9
1 2 3 4 5 6 7
เอาอะไรแล้วของบ้านป่าไม่ใช่หรอ
นี่เหรอ
เออจ่ายเลยเมียแคท
ดาวินตกเมแคท
เราวินจะตกบ้านคนอื่นเขาอย่างเดียว90
90 บาท
บาทอนาถา
ดาวินต้องจ่ายป่า90
แม่ทอยเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา6 1 2 3 4 5 6โอ้ป่าไม่ยอมซื้อนกกระจอกเทศ
แม่เขียวกี่ใบเหรอ แม่เขียวกี่ใบมันตกพ่อมันก็ตายแล้วมันก็พูดอ้พ่อ
กาป๋า
โอ้แม่ซื้ออีกแล้ว
ซื้อครับ
ตัวเยอะอะ
อ้าวลืมนกกระจอกเทศ
4
ซื้ออะไรล่ะมีอยู่เนี่ย2 อันโฉนด
1 2 3 4นี่บ้านใครเนี่ย
หมูป่าใครชินโนสุเกะหนูไม่ใช่หรอ
บ้านดาวินเท่าไหร่
ป่าตกบ้านดาวินแล้ว
ดาวินดูสิครับเท่าไหร่
1 ตัวได้เท่าไหร่ลูก
ใช่เหรอ 11
นี่ไง
19อ้าว11 เออ11ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ค่าสรรพสัตว์นี่หมูป่า 11วัยรุ่นคู่รักเท่าไหร่
หมูป่า
ฮะ
เท่าไหร่
130
130
130จ่ายมาซะดีๆ
แบงค์103 ใบ
ไม่ใช่แบงค์ร้อยใบเดียวแบงค์13 ใบ
ตาดาวินครับเฮ้ยตามตาดาวินหรือแม่
ตาใครตาแม่ เอ้ยตาดาวินเพราะกี้ป่าทายตกบ้านดาวินอ่ะ
ตาดาวิน
ตาดาวินลูก8
ดาวินได้8ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าวแล้วอยู่ที่เดียวบ้านตัวเองอัพไหม อัพเกรดไหมครับ อัพของดาวินค่าขยายครอบครัว1,450เอามา
ได้จ่ายไป 450
ไม่หยิบ
1,450นี่มี2หลังแล้ว
ไม่หยิบไปเลย
โอ้ย โหได้มีบ้านสองหลังแล้ว
มี 550
1,450 ทอน50 บาทนะครับ
ถ้าใครมาตกจะต้องเสียให้ดาวินต้อง360อ่ะ
7
มา
ถ้าใครมาตกของดาวินน่ะ
เหลือป่าแหละมีหลังเดียวหลังเดียวคนอื่นเขารวยกันเขามี2หลัง2หลังเขาขยายครอบครัวพ่อแม่ลูกกันหมดแล้ว
ป๋าเหรอ
ตาแม่ใช่ปะ7
แม่ 7 ครับ
7 ไหนของแม่ตัวไหนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7โอ้ได้มาลายซื้อ
7
1,600
1,650
1,600สนุกไหมครับดาวิน
แล้ว
เขาชอบเล่นนะ เขาให้สั่งมาอีกเขาบอกว่า มีเกมเศรษฐีโดเรมอนก็มีนะ1,600 ทอน200แล้วกัน ทอน400
มา
เริ่มไปเหรอ
ตาป๋าใช่ปะ
ป้า
ป๋าได้เท่าไหร่7ต่อไปอยู่ไหน
นี่
1 1 2 1 2 3 4 5 6 7ป่าได้อะไรนะ
จะไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ป่ามาจุดสตาร์ทเลยครับ
วาร์ปเลย
อ้าวไม่แต่
ได้ 2,000
ป่าได้2,000
ทำไมไม่ไปอัปเกรดด้านตัวเองนั่นนะ
นะยัง
เป็นไรเหรอ
โอเค มาเดี๋ยวป่าเข้าเส้นสตาร์ทแล้วนะได้เงิน2,000แล้วเดี๋ยวป่าไปเล่นต่อ นะสนุกไหมดาวิน
ช่องอนู
สนุกไหมครับ
สนุกครับเดี๋ยวเราเล่นกันอีกหลายๆรอบเลยใช่ไหม
เล่นกันต่อเลย
เล่นกันต่อเลยเพื่อนๆลองไปซื้อมาเล่นกันบ้างนะ
เพราะว่าแม่ยังเพิ่งมีโฉนดแค่3ใบเอง
นะ
<laughs> ดูซิว่า
ต้องซื้อให้เยอะ
หนูก็สามบ้าง
ดาวินมีกี่ใบครับ
ๆ3ใบป่ามี2ใบ
ป่ามี2ใบเอง
ป่าจนสุด
ใครจะเป็นเศรษฐีเนี่ย
เฮ้ยดูเงินดูเงินดูเงินนี
นี่ดาวินดูดาวินมีไหมดาวินมี
่ ดาวินครับเงินดา
คนเยอะ
เยอะ
วิน
กว่า
เปล่า
คนเยอะกว่า
นี่เหลืออยู่แค่นี้
โอ้ ยก็ดาวินซื้อเยอะอะดูของป๋าดิของป๋ายังไม่ซื้ออะไรป๋าเหลือเยอะ
เออไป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 
โอเคมาเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะลาเพื่อนๆกันแล้ว
ลาเพื่อนๆก่อนแล้วดาวินลาเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
โอ
โอเคไปแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
แล้วก็จบที่ฟัง